สำหรับใครที่เป็นสาย K-ป๊อป นะคะ มาบอกข่าวดีค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับเทศกาล WannaLand ครั้งแรกนะคะ เตรียมระเบิดความมัน สองถึงสาม พฤศจิกายนนี้ที่เลเจนด์สยามพัทยาค่ะ งานเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่ WannaLand Music Festival สองพันยี่สิบสี่ กำลังจะเกิดขึ้นนะคะในวันที่ สองถึงสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เลเจนด์สยามพัทยา งานนี้ค่ะจัดขึ้นภายใต้ธีม สวนสนุกที่มีเอกลักษณ์แบบไทยในสโลแกน WannaLand We All Need New Amazing in Thailand ซึ่งก็จะนำคอนเสิร์ตดนตรีป๊อปจากศิลปินระดับโลกมาระเบิดความมันให้กับแฟนเพลงชาวไทยและชาวต่างชาติได้ชมกัน เทศกาลนี้ก็ถือว่าเป็นงาน K-ป๊อปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยมีความร่วมมือระหว่าง Legend สยามพัทยา ที เอ็ม อี Group และค่าย Headline Music Entertainment Group บริษัท China Travel Service และเซี่ยงไฮ้แอร์ไลน์จากประเทศจีนทางนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยาและเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ได้ให้การสนับสนุนเพื่อผลักดันงานนี้อย่างเต็มที่ เป้าหมายหลักของงานก็คือการดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวจีน โดยคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานเฉลี่ยวันละ สองหมื่น ถึง สามหมื่น คน ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพัทยาและชุมชนใกล้เคียงให้เติบโตอย่างมีนัยสำคัญโดยการจำหน่ายบัตร Early Bird นะคะก็จะเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในราคาสุดพิเศษ สามารถติดตามและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สี่ สี่ หก ห้า ห้า ศูนย์ เก้า สี่ แปด แปด สาม สี่ ห้า แปด เก้า